Ah. <sighs> ครับเนะแอดได้มาที่เทวะไรพระอาจารย์นะครับเนาะไรอย่างเทว ah นะไรมห ah นะาลงพีเนาะมหาพระอาจารย์ข้ามาครูมาหาพระอาจารย์เนาะครับเนาะที่เทวนะไรเนาะที่พังโคนนูนพี่นังเลย บันห้ย่องบันห้ย่องเนาะอยู่บันห้ยอ่อ,ยยองเนาะสถานที่เทวไลที่เพื่องคนนะครับเนาะ ถ้าเกิดเดินชมๆชมนะคู่ันก็ไปหา,าอาจารย์นะครับเนะนี่ยก็เริ่มหนาวแลนวะแดดเริ่มหนาว สวัสดีทุกท่านทุกคนเ,เนื้อผีหนังเด้อสวัสดีท่านทุกคนสุดซีกลางประเทศในประเทศนับเป็นหนังเนาะมาเปิดดวงเปิดโชคเปิดร่าเปิดทรัพย์เนาะดีไม่แล้วก็ให้ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนลำลำเรื่อยๆได้ครับเด้อยยัังงกราานม จันทภูติวามะมาณีติโอมมณีนะคุโรอานังยังปารมีสัตถาริยวนะนาคราปรมียังสิทธานุมาปะปรมีธานอยังจันทรมะเตโวนังคุโรอานิยังพรมาธานาบรรชาบรรมี Samana tewanang guru na parami yang sampu riwanan karena yang mami yang guru wana nia parami punyana yang yang nuwana nia parami punyana tewanya parami puniya na karaja piunang kuruanang parami punya na nang dewi yang menangih ni kuruanang karuna karuna paramiya namo prumma yang karuna tani parami ยัมโธริวะนังกรุณาทานังยัมคิตติรวะนังกุรุวะนังกุรุวะนัมามิยังเทวะยังชัมปุลวะนังกูรุสันนิยธานังกรุณาพระโพธิมันต์ตาสีเวัตรายนังกุรุวัฒน์พัตรายนังกุรุวัฒนทิสันกิริวะนังกุรุวัาน์มันติ អត្រាយានគរោថាណម្មតិយ៉ាងគរោសានម្មតិយ៉ាងគលវតាលមនីចរាបទុរវានិយោបតោគុតយ៉ាងមរតម្ម្នគលថាមគុសីនិរុបាគុតតោទុវានិយោគលវានិទេតរោម៉ាយោតញ្ញាមយោសោសោ มาอีก่อาเดียวครับเออครับวนนี้ังสติวัดพระยค้าบุรวัดทนไมมสุดวัดที่้นไุมสดวัทสั้นสุดวัดที่สั้สวัดที่สั้ Cari orang guru atram dan nanti selamatkan si watang guru atram Ateh ibrahima prasukum bahan Patroja mantra sukajana Om rati sramantra atrayana Guru atramatra santisrayana Guru atramanata Atrum batrayana sati diulantang Itra suntra atra sri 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 Sutri sra pro sri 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 pro sri sri अत्रय मंत्रजत्रय मंत्र या पता है कुत्रि त्रम रम त्रय मंत्र कुरु कुत्र पुत्र सूत्र त्रम त्रय मंत्र कुकु कुत्र ओम राम थानियम गुरु कथानि यम इसाने यम बुद्धिसेन मंत्र समान इ मंत्रजत्रय मंत्र इत्रयम दौलमान करो सामनता इकन यसनिलो त्राब्रवतो इसाने

con la matrice nina, con la e la matrice, e ci andrà a poter passare. Qua c'è già un la matrice nina, ถ้าจะได้หน้าราเปนทาในวันนี้จะลงน,ะนะักน้าตรงทาขอหน้าตาอย่ทาสถิตเอยขอลนักนาท้วา,างเสรไร มาสีปรารถนาเก่บสายเก่งควาสนิขอเทใจเทนเ้ำีรักรลงและตื่นใจอมมา

นักตรายาตรุมาห์เมตรายาตรายาณนักตรายางปชาสุวรรปุรหิตสิวิญญาณตุลาตรายาตัดไปสุพรรจิตขอบันญาตุลมนาำริสิ่งตราปุาสุสตร์นักสุรหิตวิญญาคตรัสาน